เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมวันนี้จะพูดถึงเรื่อง Mystery Box นะครับอันนี้เป็นคลิปแยกต่างหากเลย Mystery Box ของอันนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบเป็นพิเศษนะครับก็เลยอยากทำคลิปแยกไว้นะครับสำหรับ Cassius Clay นะครับผมหรือ Muhammad Ali นะครับนักมวยเฮฟวีเวทนะครับผมแต่ก่อนเขาเป็นนักมวยไลท์เฮฟวีเวทมือสมัครเล่นนะครับผมมาก่อนนะถือว่าเป็นแชมป์โลกสองสมัยนะครับใช้ใช้คำว่าสองสมัยไม่ได้แชมป์โลกสองครั้งนะครับผมแล้วก็ครั้งแรกโดนยึดไปนะฮะก็เกี่ยวกับศาสนานะครับผมเกี่ยวกับการเมืองนะแต่ผมคิดว่าเขาเป็นบุคคลคนหนึ่งที่ควรยกย่องในโลกใบนี้นะครับผมเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะที่กล้าคิดกล้าทำในช่วงยุคสมัยนั้นนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถนะอันนี้เป็น NFT นะครับผมที่เกี่ยวข้องกับโมฮัมหมัดอารีนะครับผมเป็นภาพนะจะใช้ว่าคำว่ากราฟฟิตี้ก็น่าจะไม่ถูกทั้งหมดนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าภาพแนวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะใครที่มีความสามารถด้านนี้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ซื้อหาอันนี้ไปนะผมขอบอกก่อนนะว่าก่อนที่คุณจะซื้อนะครับอันนี้มันเป็นของสะสมอันนึงนะที่จะบอกว่าไร้คุณค่ามากนะครับผมสำหรับการที่คุณซื้อมาเพื่อจะมาขายต่อนะเพราะว่าราคาขายต่อนั้นผมคิดว่าไม่คุ้มค่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับผมที่มันจะเกิดขึ้นก็คือถ้าคุณได้ The Ultra Diamond นะครับผม Physical มานะครับมันจะได้ Canvas ที่มันเป็นตัวภาพนะครับผมที่มีเศษเขาเรียก Gold Flake ผมคิดว่าน่าเป็นเศษทองนะครับผมที่อยู่ใน Canvas นั้นนะก็คือไอตัวนี้ครับ Ultra Diamond นะไอภาพเนี่ยจะมีเศษทองอยู่นะครับห้าร้อยดอลลาร์นะครับผม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณผมสิ่งที่ผมคิดว่าคุณจะได้ก็คือ ไอ เอ็น กับ เอส อาร์ ไอ เอ็น กับ R เนี่ยแหละส่วน เอส อาร์ ส่วน เอส อาร์ สองอันนี้นะครับผมผมคิดว่าอืมน่าจะน่าจะไม่ได้อะไรมากนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดมันไม่ได้บอกไว้นะว่าได้อะไรนะครับแต่สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับผมนอกเหนือจากไอแนวแนวนี้นะคือการที่เป็นมูฮัมหมัดอามูฮัมหมัดอารีนะครับผม Estate Unlock Membership นะครับผมที่คุณสามารถที่จะเข้าไปรับชม uh experience นะครับประสบการณ์ได้นะในโลก Metaverse ของมูฮัมหมัดอารีนะครับผม สามสิบเจ็ด of NFT นะครับ Platinum Diamond Ultra Diamond นะครับผมสามารถที่จะ unlock ได้หมดเลยนะครับผม uh Diamond Platinum Ultra Diamond นะครับผมแล้วโกทำอะไรได้วะอืมใช่มันไม่บอกว่าโกทำอะไรได้ สามารถ unlock นะครับผมที่จะเข้าไปใน Canvas Sync Print นะฮะใน Canvas Set ได้นะครับผมก็คือเป็น Form Official Collection นะครับ ส่วนผลงานนะครับผมที่สรรสร้างมานะก็เป็นผลงานระดับ artist ระดับโลกนะครับ Mike Burden นะครับผมใครรู้จักก็ช่วยบอกผมดีนะผมไม่รู้จักนะครับผม ก็ราวๆนี้ครับไม่ได้มีอะไรที่มันดูมากกว่านั้นนะแล้วสำหรับคนที่ได้โกไปก็ ทำอะไรไม่ได้ฮะ ที่ได้จริงคือ Platinum Ultra Diamond Diamond Gold Silver Bronze ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมแต่สำหรับคนที่ชอบ Crazy K นะครับผมหรือโมฮัมหมัดอารีนะผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสะสมนะครับสำหรับตัวผมนะอีกชั่วโมงอ่ะไม่ใช่สิอีกวันหนึ่งกับอีกสิบแปดชั่วโมงนะครับผมประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมป้อมสวัสดีครับ